ป๋าแหงมไม่ลืมเพื่อน ย้อนอดีตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ผมไม่เคยลืมบรรยากาศการทำข่าวนี้เลยครับ หากเป็นการไปทำข่าวชายแดน ภาพข่าวนี้ก็คงจะเป็นเรื่องปกติ แต่นี่ไม่ใช่ เป็นการถือปืนผาหน้าไม้ คุ้มครองป๋าแหงมและทีมงานที่เทศบาลตำบลรัชฎา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ตครับ เป็นข่าวการบุกรุกที่ป่าชายเลนครับ
ตรงนี้เป็นอะไรครับผู้ใหญ่ครับ ลองไปดูกันหน่อยนะฮะ
เขตแนวเขตป่าชายเลนครับ
โอ้แนวแนวเขตป่าชายเลนนะครับฉะนั้นชาวบ้านสบายใจได้ครับไม่ใช่การบุกรุก
ก็ได้คำนวณว่ารู้ว่าทางหลักเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันเสียหายไปทั้งหมดกี่ไร่
ตั้งแต่ถนนเส้นนั้นมาบ้านนี้เป็นพื้นที่ดินสาธารณะหมดแล้ว
ใช่ครับ
ครับว่ามันมีความเสียหายเท่าไหร่
ตอนนี้เป็นป่าชายเลนใช่ครับ แต่แต่ตรงนี้ตรงนี้
โอเคครับนั้นครับ
ก็เป็นที่ป่าชายเลนตอนนี้ก็เลยตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนของกฎหมายอยู่
ครับ
ตอนนี้ก็แจ้งความดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้อง
นี่ครับโอเคครับ นี่ในจากนี้ก็ไปตรงเสานู่นเสาแดงนู่นนะฮะ นี่ครับหลักหมุดอยู่นู่นคนที่ผู้ชายเสื้อขาวๆกำลัง นู่นนะฮะคุยโทรศัพท์อยู่ฮะนั่นแหละป่าเนี่ยป่า
กระผมขอเรียนให้ทราบว่ากระผมเป็นทีมข่าวแรกที่ไปเจาะข่าวนี้ก่อนที่เพื่อนๆสื่อมวลชนทั่วประเทศจะสนใจพื้นที่บุกรุกป่าชายเลนจังหวัดภูเก็ตและก็รุกลามไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วเกาะมีนายสังคมสินประดิษฐ์ตอนนั้นนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านตอนนี้เป็นอดีตแล้วครับนี่แหละครับคือเจ้าหน้าที่คนแรกผู้ใหญ่สังคมและป๋าแหงมเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ค่อยๆตามมาและปัจจุบันยังคบค้าสมาคมไปมาหาสู่กับผู้ใหญ่อยู่เลยนะครับคิดถึงเพื่อนคิดถึงคนภูเก็ตกว่าจะได้ที่ดินคืนมารักษาไว้ให้ดีแม้นโควิด สิบเก้า มาก็อย่าขายนะป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยไม่ลืมเพื่อนนะครับเจ้านายปูนปูนอย่าลืมกด subscribe ติดตามเพจ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหงมทุกวัน YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านาย